ตอนนี้การกินอาหารนะฮะ เราไม่ได้กินแค่ผัก ไม่ได้กินแค่ผลไม้ อาหารกลุ่มหนึ่งนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์มาก ท่านทราบไหมฮะคืออะไร อาหารกลุ่มนั้นก็คือโปรตีน โปรตีนมีอยู่ในอะไรบ้างครับ อาหารที่มีโปรตีนสูงก็ตั้งแต่เนื้อสัตว์ นะฮะ ไข่ ถั่วเห็ด ผลิตภัณฑ์ของถั่วพวกเต้าหู้พวกโปรตีนเกษตร นะไข่แปรรูปได้มากมายนะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งคือผลิตภัณฑ์พวกนม นมก็มีโปรตีนสูง วันนี้ผมแนะนำให้ท่านเลิก อาหารโปรตีนสูงสองกลุ่มก่อนนะฮะ คือกลุ่มนมวัวและผลิตภัณฑ์ของมัน อาจจะขัดผลประโยชน์ของบางคน แต่อันนี้ผมพูดในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ ว่าท่านควรได้โปรตีนจากอย่างอื่น จากเนื้อสัตว์ประเภทสัตว์น้ำไม่ต้องปลาอย่างเดียวฮะบางคนบอกกินปลาจนจะว่ายน้ำได้แล้วมีครีบมีหางแล้ว หันไปกินกุ้งกินหอยมันก็ได้นะครับ แล้วก็